สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา โปรโมทเซิร์ฟ อะไรไม่รู้ แถม ตอนเริ่มต้นคลิปผมก็เปลี่ยนไปนะครับ มาโปรโมทกันเลยนะครับ ผมก็แบบรวดเร็วทันใจ ส่วนตรงนี้ก็ที่ขายของทูนะครับ ส่วนเดินมาตรงนี้ก็ที่จุดวาร์ปเลยนะครับ ผมก็ต้องขอโทษแอดด้วยนะครับ ตอนเล่นกิจกรรมเสียงมันหายนะครับ ขอโทษด้วยครับ ตอนนี้กำลังเล่นเสียงอะไรแบบมั่วซั่วส่วนนี้ที่ quest อะไรทำไปเลยนะครับ ทำไปเลยครับ ของดีมีคุณค่ามีประโยชน์นะครับ มีดาบ sword quest ครับ ดาบ quest เดินมาตรงนี้ก็ เดินมาตรงนี้ก็กำลังพัฒนาครับ ส่วนตรงนี้ก็ที่ซ่อมของอัปเกรดอะไรทำนองนี้ครับ ส่วนอันนี้ก็ ซ่อมของทั้งหมดตัว ห้าพัน บาทนะครับ ส่วนนี้ก็ เอ็กซ์ พี ฟรีนะครับ อัปเกรดของอะไรตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ห้ามกดเตือนแล้วนะ ถ้ากดปุ๊บตายทันทีนะครับ ลองไปกดดูดิ ส่วนตรงนี้ก็ ตลาดนะครับ ขายของซื้อของอะไรได้ แต่ขายได้หรือเปล่าไม่รู้ ผมรู้แต่ว่าซื้อได้แล้วกันนะ ส่วนตรงนี้ก็ของฟรีนะครับ อันนี้ก็ของรับฟรีอาทิตย์ละครั้ง วันละครั้ง อาทิตย์ละครั้ง วันละครั้งอะไรเนี่ยครับ ส่วนนี้แจกปลา แจกไอเทมอะไรมากมายนะครับ มีแค่นี้แล้วครับ มาเล่นกันเยอะๆ แอดกำลังพัฒนาเซิร์ฟอยู่นะครับ มาแนะนำที่วาร์ปกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ อืมกิจกรรมนะครับ วันนี้ส่วนนี้อะไรไม่รู้
เยอะ
มีที่ประมูล ที่ตีมอน ที่วาร์ปไปนรก สร้างบ้านป่าไม้ วาร์ปไปทะเลทราย ส่วนบ้านผมก็เข้ามาตรงนี้นะ ก็เดินตรงไปเลย นี่ครับ บ้านผมเป็นไง เท่ปะล่ะ อัดกี่นาทีแล้ว นาทีอยู่เลย อัดนานๆเลยแล้วกัน ขุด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 ไม้ นี่บ้านผมเท่ปะล่ะ โอเค โอ้ย ไอแมง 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 โอ้ย ไอเกียว ไอเกียว หยุดหยุดหยุด
มันมันในฟิล์มได้ก่อน
ครับผม ครับผม เดี๋ยวขอ อีกประมาณ ห้านาทีแล้วกัน
โดราเอมอนยังมาไหม ไม่
เมื่อกี้แกต่อว่าอะไรฉันนะ ไอ้เจ้านัท ตอนที่ฉันอัดคลิปเมื่อกี้ โอเค ได้ เดี๋ยวก็พิมพ์ให้ โอเคไหม
โดราเอมอนตอน
เนี่ยครับ มันดูโดราเอมอน ผมพูดดัง ผมพูดแบบ พูดแบบ ยังไงดีอะ พูดแค่เนี้ย มันแบบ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  อยู่ได้ น่ารำคาญมากเลยครับ มันให้มาพิมพ์โดเรมอนอีก มันพิมพ์ไม่เป็น อายุแปดปีเองแน่เนี่ยเออขึ้นปสองใช่ไหมเจ้านัท
ขึ้นไอ้เป็นหนึ่ง นี่โอ
ครับผมครับผมแป๊บนึงนะครับ โอ้โอเคพิมพ์ให้มันเสร็จละพิมพ์อย่างรวดเร็วทันใจนะครับ
โด โดอีเจก็ โดเรมอน
โอเค ตอนนี้ผมก็กำลังสร้างบ้านแบบที่แสนสงบสุขหรือเปล่าไม่รู้ บ้ามากเลย ใครบ้ารู้ไหมผมไง ทีนี้เหรอทีนี้ นี้ นี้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  โอเค ผมก็กำลังสร้างบ้านอย่างรวดเร็วทันใจ ดีจังเลยบ้านเรา บ้านเราสงบสุขแบบนี้ ไม่มีอีกต่อไป เบาเสียงหน่อยครับมันเข้าแทรกคลิปครับเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งผมก็จบแล้วครับในการทำคลิปนี้ สักประมาณแปดนาทีแล้วกันโอเค
พี่ฟิล์ม
อะไร
อยากดูเบนเทน
พิมพ์ไป B E N แต่คนติดเบนเทนเอ้ย
B E N
B E C มั้งโอ้
ใช่ป่ะ
B E B E N นั่นแหละเออ
นี่ไหน B
หาเอา
ภาษาอังกฤษเหมือน
ก็ อืม โอ้นี่โทรศัพท์ใครเนี่ยอยากรู้ชะมัดเลย
อืม
ครับบ้านผมมันแบบ
B หันละ
เจ๋งมากเลย
B E ใหญ่ใช่ก่อน
B เล็ก B ใหญ่แล้วแต่คุณ
B เล็กนักหนูจับตัวนี้
นี่ เฮ้ยธนูไปตก
อันนี้ไปก่อน
B E N และเบน อืมว่าเอ้ย บ้านผมประมาณเนี้ยเท่ปะล่ะ ถ้าเท่บอกกันด้วยล่ะ ไม่อยากเสียใจ ถ้าท่านผู้ชมบอกว่าไม่เท่ บอกมาเลยครับ น่า แสดงความคิดเห็นมาเลยครับว่าบ้านผมมันเท่ขนาดไหน
B
เนี่ย อืมเท่มาก ใครสร้างได้
เข้าจะได้ มันเหมือนมีเยอะอะ มันเหมือนมีเบนเทนเยอะ
อืม บอกเลยว่ามัน น่ารำคาญมากเลย ดูโดเรมอนไปก่อนดี
บอกว่ากำลังทำ
เออจ้างมันจ้างมันเดี๋ยวขอทำเสร็จเดี๋ยวแปลงให้ ตอนนี้ก็กำลังไปเอาของอย่างรวดเร็วทันใจเอาแบบปะปาปาดา ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนที่เอาของที่เอาของที่เอาของตรงนี้ใช่ไหม อยู่ข้างๆเลยเนี่ย
ภาษาอังกฤษ
โอเคเดี๋ยวไปแปลงให้
เสร็จแล้วก็
เสร็จตรงไหนเนี่ยแกไม่ต้องมารีบเลย สร้างให้ก็บุญแล้วเอ้ย พิมพ์ให้ก็บุญแล้ว สร้างที่ไหนแล้ว กรุณา บอกด้วยว่า มันเป็นยังไง ของก็เริ่มเต็มตัวละ จะทำกล่องเก็บของอยู่เซิร์ฟนี้ เข้ามาเล่นอาจจะได้เจอผมคนไม่ดัง เซิร์ฟนี้สำหรับผมว่าก็หนุกดีนะ นี่เท่มากอะ่ะ เฮ้ยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเจ้านัท แกว่ายังไงบ้าง
โคตรอลัง
การการใช่ไหม เฮ้ยแกประชดแน่เลยรู้รู้รู้
โคตรไม่อลัง
บอกแล้วว่ามันประชดไปเร็วเว้ย ของเก็บไว้ตรงนี้ จะไปมั่วๆเลยอุปกรณ์ทำบ้านช่างมัน มันจะเท่อะไรอย่างนี้บ้านเรา เท่มาก โคตรเท่โคตรเท่ แปดนาทีอยู่เลยสักสิบนาที เฮ้ยใครอะใครอะ แอดแอดแอด แอดมานี่แอดแอดแอด แอดแอดเปล่าแอดเปล่า สวัสดีครับแอดเปล่าแอดเปล่า สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสร้างบ้านอยู่นะสวัสดีครับสวัสดีครับโปรโมทอยู่ครับสวัสดีครับคุณเป็นใครครับชื่ออะไรครับบอกมาเลยถ้าไม่บอกตายแน่บอกให้นะ แอดครับสวัสดีครับแอดหรือเปล่าลองบินสิ ไม่รู้จัก แอด ใช่ ไหม แอดใช่ไหมแอดใช่ไหม ใครวะ กูงงแป๊บ เร็ว เร็ว ไปสร้างบ้านอยู่ ไม่หรอกแต่ว่า งงแบบ ช่างมันเถอะใครไม่รู้จักโอ้โอ้อืออยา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  อุ้ย จับไว้เลยครับ ถ้าเจอไอ้สตีฟสตีฟอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย สตีฟเหรอ ไม่รู้สตีฟสติ๊กอะไรไม่รู้ช่างมัน ไอ้เนี่ยถ้าใครเจอ นี้บอกเลยว่ามันฆ่าผมจัดการมันเลย บ้านผมสร้างใกล้ๆเนี่ยอลังการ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  อืม เท่ไปเลย
แล้วก็เท่ ชิป
หาย
เลย
หลังคากระจก หลังคากระจกนะเนี่ย ใครว่าไม่เท่ค่าแบบ
ดีเนาะที่มันเป็นกระจก
แต่ถ้าเป็นขี้อ่ะ อืม อะไรมันก็ดีหมดเนาะขนาดขี้ไม่ออกมันยังดี
ดีกับที่ฐาน ที่ที่ ที่ฐาน ที่เจ็ด ให้ประหยัดน้ำ
ครับครับครับคุณชอบประหยัดน้ำ อืม แอด แอดเอ๋ยแอด อืม จบคลิปเลยดีเปล่า ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เออลืมบอกตัวละครในเกมผมชื่อว่า HeroMoon นะครับ แม่ อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามอะไรกันด้วยนะครับ เย่เย่ไปเย่ไป